Insert ก่อน insert ก่อน insert เลยเท่ๆเลย เอาพ่อออกไปเลย
อีออฟมึงไม่ต้องมา
ร้อน
เออนั่นแหละเอออย่างนั้น
โอ้ถือร่มจับ
เฮ้ยของกลางได้ป่ะอยากออกทีวี
แหละค่ะ โอ้ไม่ต้องถือไม่ได้ถือเงี้ยหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
ไม่ใช่มันต้องห่างๆมันต้อง
ไม่จะออกทีวี
ไม่ได้มันร้อนมันร้อน
ไม่ใช่เราก็ถือให้โอ้ไม่ได้ถือให้ตัวเอง ไม่พี่โจต้องถือถูก ไม่แล้วหัวโดน
เออแล้ว
แล้วก็หัวเจาะหัวไอ
โอ้ไปหมดแล้วเนี่ย
หารปภมาถือดิจริงๆให้รปภมาช่วยถือต้องมีรปภไหม
โอ้มัน
ให้ออฟนี่แหละ
ถือทางนี้พี่
ไอ้ออฟถือมันร้อนไงมันจะร้อนไง
นี่
เออต้องมีคน
เธอกูได้ออกทีวี
คือมันต้องห่างออกมานิดนึงอ่ะ
จะอยู่ด้วยอยู่ด้วย
ได้ไหมได้ไหมคะได้เนาะได้ไหม
เออ เอาไปแล้วค่ะมาถ้างั้นอ่ะเร็วค่ะ
เอาวันนี้ค่ะครบ10
โอ้ค่ะอ่ะ
ปีลาซาด้าแล้วค่ะ
ตีปิลาซาด้า
ครับวันนี้ก็โอมางานครบรอบ 10 ปี Lazada นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆครับเหมือนเอาแอป Lazada เหมือนเราหลุดเข้าไปอยู่ในแอป Lazada เลยนะครับก็มีทุกฟีเจอร์ในแอปเลยนะครับก็อยากฝากทุกๆคนไว้ด้วยนะครับเพราะว่านี่ครบรอบ 10 ปี Lazada แล้วนะครับมีแต่ สิ่งพิเศษมากมายทั้งส่วนลดทั้งคูปองต่างๆนะครับฝากไว้ด้วยครับ
โอเค
ตัวเราก็เป็นคนสายช้อปปิ้งอันนี้อยู่แล้ว
ผมเป็นสายช้อปปิ้งอยู่แล้วผมช็อปใน Lazada บ่อยล่าสุดซื้อตัวดูดกระจกเช็ดกระจกอยู่ ที่บ้านกระจกเยอะ
คือมันสะดวกอะเนาะ
เช็ดไม่ไหว ใช่ครับสะดวกด้วยแล้วก็ เราต้องการอะไรเราก็ใส่ตะกร้ารอไว้เลย
โค้ดเยอะไหมคะ
ครับ
โค้ดส่วนลดเยอะ
โคตรเยอะโคตรส่วนลดเยอะไหม
ก็พอสมควรฮะ
อ่า ชวนแฟนๆมาช้อปปิ้ง
ช่วยแฟนๆมางานนี้หน่อยโอ้
ครับก็ชวนแฟนๆนะครับก็มาที่งาน ของ Lazada ได้นะครับที่ไอคอนสยามนะครับก็เป็นงานครบรอบ 10 ปีของ Lazada นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยจะมี ไลฟ์นะครับ ทั้งวันทั้งคืนเลยตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ
สำหรับงานละครเป็นไงบ้างคะเราก็กลับมาถ่ายแล้ว
ครับ
มี
ตอนนี้ก็กำลังถ่ายละครเรื่องหมอหลวงอยู่ครับแล้วก็ปิดกล้องไปเรื่องคือเธอครับกับยาย่าครับคงจะได้ชมกันกลางปี
กองเธอ กองเธอไม่มีผลกระทบเนื้อจากโควิด
คือเธอ
ครับ
คือเธอมันปิดไปแล้ว
ก็
โอ้กระทบทั้งวันเลยครับผม
อะไร
ใช่ครับ
คือ
กระทบตั้งแต่รอบแรกยันรอบหลังๆเลยครับ
คือยังก็ไม่มีการถ่ายไปหยุดไปด้วยอย่างนี้ด้วยใช่ไหมโอ้
มีด้วยครับเพราะว่าโดนหลายระลอกเลยครับทั้งโควิดหลายระลอกเลย
แต่โอ้ยนี่ยังรอดเนอะ
ครับผม
เขาติดทั้งวงการแล้วเราหวั่นบ้างไหม
ผมก็หวั่นๆอยู่ครับ
ดูแลตัวเองยังไงโอ้ถึงรอดมาได้ถึงซีซั่นนี้
ผมก็พยายามสวมแมสครับแล้วเราก็ฉีดวัคซีนครบแล้วแต่ก็พยายามดูแลตัวเองครับไม่ให้แบบ ให้ปลอดภัยไว้ก่อนแล้วก็ทุกครั้งที่เราออกกองหรืออะไรเราก็จะมีการตรวจอยู่แล้ว
คือเราไม่
ครับ ก็มีบ้างครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะต้องเลื่อนอะไรเงี้ยครับ
เวลาคุณรอบตัวเราติดนี้เราแบบว่าหวั่นๆเสี่ยงๆอยู่ในเคยได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงบ้างไหมโอ้
ก็มีบ้างครับมีบ้างครับแต่ก็โอเคครับรอดอยู่
อย่างตอนจันจิเราก็คือเหมือนเขาบอกว่าแบบเราส่งยาไปให้ด้วยเพราะอยู่ในกองหมอหลวง
ใช่ครับ
ตอนนั้นเป็นไงคะแบบหมอแนะนำยังไงบ้างคะ สมุนไพร
ใช่ครับก็มีแต่เขาก็กินของหมอของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่เราก็แนะนำอะไรเงี้ยครับมีบางอย่างที่กินเสริมบ้างอะไรเงี้ยครับ
เป็นห่วงเขาขนาดไหนคะ
ก็เป็นห่วงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็คนติดเยอะแล้วก็ น้องก็ดันติดมาด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ก็รักษาตัวจนหายแล้วก็โชคดีที่น้องได้ฉีดวัคซีนก่อนด้วยอะไรเงี้ย
พอดีช่วงนั้นไม่ได้เจอกันด้วยใช่ไหมด้วย งาน
ใช่ครับ ต่างคนต่างทำงานครับ
ย้อนกลับไปเมื่อตอนวาเลนไทน์หน่อยค่ะเรื่องลงรูป
ครับ
เออเป็นไงทุกคนตกแปลกใจมาก
จ๋า ครับ
ทุกคน เซอร์ไพรส์ที่ว่าอ้อลงรูป
เออเซอร์
อ๋อครับก็อยากลงบ้างครับแบบไม่ได้ลงเลย
มันเจ้าตัวน้องเองก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เซอร์ไพรส์เหมือนกันใช่ครับไม่ได้บอกเขา
เออ เออ
เลือกรูปอยู่นานไหมคะกว่าจะได้รูปนั้น
ไม่นานอ่ะ
เออ
คือโดนใจรูปนั้นก็รูปนั้นเลย
ใช่ save ไว้แล้ว
เขาบอกว่าแบบ
ฮะ ตอนแรกไม่เยอะวันนี้เริ่มเยอะแล้ว ครับ
น้องน้องปลื้มไหมน้องปลื้มมากขนาดไหนน้องปลื้มไหม
ปลื้มปลื้มสุดเลย
เออที่ได้มีคุยกันไหมว่าหลังจากที่ลงรูปไปแล้วอะไรเงี้ย
เขาก็บอกเขาก็แบบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย
จริงๆเห็นน้องบอกว่าแบบพี่โอส่งรูปไปให้เลือกแต่ยังไม่ทันได้ตอบเลยเราก็ลงแล้วเพราะอะไรอะคะ
ใช่ ใจร้อนเรารีบ
เออ
อยากจะจีบแซวบอกว่าสงสัยดอกไม้แพงก็เลยมาเป็นดอกไม้
เอาเลยถ่ายรูปเก็บไว้หน่อย
ใช่ก็ต้องลงไว้นิดนึงเพราะเราลงทุนอะไรเงี้ย
หลังจากนี้จะมีอีกไหมโอ
ครับ
หลังจากนี้จะมีอีกไหมคะ
ก็น่าจะมีอีกครับ
มีเป็นรูปคู่เลยได้ไหมคะ
มัน
ได้ครับพี่
เออ
จัดให้ครับ
เออ
สัญญาแล้วเนาะ
นะสัญญาแล้วนะ
แสดงว่าเหมือนเราเปิดขึ้นไหมเปิดมากขึ้นไหมเพราะเรามีการลงรูปคู่มากขึ้น
เหมือนกับว่าเออ
ผมก็ไม่ได้ปิดนะครับพี่
แต่ก่อนหน้านี้ก็มีไปแบบ after party กับในงานพี่เจษเนาะ
ใช่ครับก็ไปร่วมยินดีกับพี่เจษอะไรเงี้ยครับพี่เจษแต่งงาน
คนได้เห็น moment คู่แบบจากคลิปที่ออกมาน่ารักเวอร์
ครับ ใช่
เป็นไงคะ moment นั้นเหมือนแบบว่าเราก็สนุกสนานในงานแต่ว่าแบบมีคนถ่ายไว้ มาอวดในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะ
รู้สึกยังไงก็เขินๆก็ไม่มีอะไรครับไม่ได้คิดอะไรมาก
เออ
จะกลายเป็นมาริโอคนคลั่งรัก2000
ไอ้ยะมีขนาดนี้เลยพี่
อย่า เออ
ช่วงนี้พระเอกเขาคลั่งรักกันเยอะ
เออเขาคลั่งรักกันมาเออ
อ๋อ ของผมก็นานแล้วก็มีบ้างพี่
เออต่อไปจะแบบปกใช้ชีวิตปกติเลยไหมคือแบบว่าเออถ่ายรูปลงรูปอะไรปกติเลยไม่ต้องแบบว่าเออนานๆลงทีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ ได้ครับได้
เออ
ไม่ติด
8 ปีแล้วความคลั่งรักของเราเป็นไง
เอา
ก็โอเคครับพี่ยังดีอยู่ครับ
อย่างก่อนหน้านี้จันจิให้สัมภาษณ์ประมาณว่าแบบรู้สึกสบายใจขึ้นเพราะว่าพอโอ้ลงภาพก็ไม่มี
อ่าไม่มี
แป๊บนึงนะพี่
คอมเมนต์มาว่าโอ้ย
มันหนักครับพี่แป๊บ
คอด้วยคอด้วยคอด้วยคอตรงคอเออ
สงสารพอแล้วพอแล้ว อ่ะยึดจบตึงกับพี่โอ
พี่เขาขออีกที
เหมือนจันจิเขาสบายใจขึ้นเพราะว่าพอโอ้ลงรูปแล้วก็ไม่มีคอมเมนต์มาว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีคอมเมนต์มาว่ามาต่อต้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ ก็อยาก เราก็อยากลงอยู่แล้วอะครับ
อ่า
ก็นั่นนะเราไม่เคยได้ลงอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเขาเป็นที่ยอมรับในกลุ่มแฟนคลับของโอ้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับก็ดีใจครับ ก็ดีใจ
เวลาลงรูปเราเองมีความกังวลไหมอะว่าแบบกลัวคอมเมนต์แบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆเราก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นอยู่แล้วครับเพราะเราก็ รู้จักกันคบกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ซีเรียสว่าใครจะว่าเราอะไรเงี้ยเพราะเราไม่ได้ไปทำอะไรใคร
อ่า
ทะเลหวานล่ะคะมีการแบบแต่งตัวเซ็กซี่เราห่วงบ้างไหมคะ
ก็ไม่นะครับเพราะว่ามันก็เป็นแบบ ผมว่ามันก็ยังดูน่ารักยังเป็นแบบแฟชั่นอยู่อะไรเงี้ย
โอเคนะโอเคค่ะขอบคุณครับ พอแล้ว
ขอบคุณครับพี่
โอ้ยอย่าเพิ่งไปถ่ายรูปก่อน
ร้อนแหละ
ใจร้อน
เอาไหมหรือ
อุ้ยกลางสายก็ได้
กลางไว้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 ครับ